ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดีๆนะครับวันนี้ก็มีแจกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้มันนานนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าดีๆนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับตั้งค่าของพี่นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีมาใหม่อีกแล้วนะครับและตั้งค่าของพี่นะครับเนาะก็คือมีการ test เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้าหัวนะครับเนาะก็คือมีการ test นะครับตั้งแต่คนเล่นไม่เป็นคนเล่นเป็นบ้างนะครับแล้วก็คนเล่นเป็นเลยนะครับเนาะก็คือตั้งค่าที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับสำหรับคนเล่นไม่เป็นนะครับดึงหัวไป10นัดเข้าหัวไป5นัดนะครับเนาะก็คือแสดงว่ามีโอกาสติดหัว 50% สำหรับคนที่ดึงหัวไม่เป็นเลยนะครับเนาะแต่คนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะดึงหัวไป10นัดเข้าหัวไป7นัดนะครับเนาะก็ถือว่าเข้าหัว 70% นะครับเรียกได้ว่าออกมาดีมากๆเลยนะครับขนาดดึงเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับเนาะแต่คนที่ดึงหัวเป็นเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าดึงไป10นัดเข้าหัวไป10นัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตั้งค่าของพี่นะครับเนาะก็คือมันโคตรจะดีเลยนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าก็ขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะครับไม่ใช่ว่าตั้งค่าดีแล้วเราจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับเนาะก็บวกกับฝีมือนิดนึงนะครับเนาะต้องมีนิดนึงจริงๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คือสำหรับอันแรกนะครับพี่จะเริ่มจากการตอบสนองหรือว่ามองรอบๆนะครับเนาะพี่จะเริ่มจากจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนก็คือเป็นจุดใจกลางหลักในการตั้งค่านะครับเนาะมาเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับก็คือมองรอบๆนะครับเนาะก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนอยู่ที่190นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามารถตั้งค่าได้ทั้ง2ระบบนะครับเนาะทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันแรกใส่ไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่190เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็จะช่วยให้เรานะครับปัดขึ้นปัดลงปัดซ้ายปัดขวานะครับเนาะได้ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าอันแรกนะครับจะเข้ามาควบคุมนะครับเนาะแล้วก็กล้อง red dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนหรือว่าเรากระโดดลงไปนะครับเนาะแล้วก็ได้ปืนแล้วเรียกว่ากล้อง red dot แล้วแหละครับเนาะก็คืออยู่ที่180นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเข้าหัวโคตรจะดีนะครับเนาะไม่เชื่อลองไปตั้งดูได้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัวดีมากๆนะครับเนาะก็คือไล่ไปเลยนะครับตั้งแต่มือถือไม่สเปคแรงนะครับเนาะหรือว่ามือถือไม่แรงนะครับนับตั้งแต่3กิกนะครับเนาะ4กิกหรือว่า 6 กิก 12 กิกขึ้นไปนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเล่นได้ทั้งหมดนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้าน scope คูณ2นะครับก็คือเมื่อศัตรูหลุดจากกล้อง red dot ไปแล้ว หรือว่ากล้อง red dot ไม่สามารถดึงหัวศัตรูได้แล้วนะครับเนาะ scope คูณ2จะเข้ามาช่วยเรานะครับหรือว่าเกมนั้นนะครับมีแค่ scope คูณ2นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า scope คูณ2นะครับเนาะก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับเนาะก็ให้เรานะครับเนาะก็คือตั้งอยู่ที่ 180 ได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น scope คูณ2นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 190 ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าให้เราตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับเนาะ190นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะตัวคนเท่ามดนะครับเราก็สามารถดึงหัวได้นะครับเนาะสำหรับ scope คูณ4นะครับก็ตั้งไปได้เลยนะครับ190นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่เขาบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับเนาะก็คือตั้งไปได้เลยนะครับเนาะอยู่ที่ 130 นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเนาะก็จะออกมาดีแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าบางเกมเราอาจจะไม่เล่น sniper นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับเนาะการโดดลงไปเราอาจจะได้ sniper ก็ได้ในเกมนั้นนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่ 130 นะครับเนาะส่วนอันสุดท้ายนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่ตั้งตั้งเป็นสูงได้เลยนะครับเนาะหรือว่าตั้งเป็นศูนย์นะครับเนาะไม่ใช่สูงนะครับก็คือส่วนคนที่ตั้งก็ตั้งอยู่ที่ 150 แล้วกันนะครับเนาะและมาต่อที่การควบคุมนะครับทุกคนก็คือการควบคุมนะครับเนาะแนะนำให้ตั้งตามพี่แล้วกันนะครับอันแรกก็ให้เป็นเริ่มต้นนะครับเนาะอันที่2ก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับเนาะอันที่3ก็ให้เราเปิดนะครับเนาะเปลี่ยนอาวุธด่วนก็ให้เราเปิดนะครับเนาะ reload อาวุธด่วนก็ให้เราเปิดนะครับสถานะ reload ตรงเล็งเป้าก็ให้เราเปิดนะครับเนาะแล้วก็มุมมองอิสระนะครับเนาะก็ให้เราเปิดนะครับเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับเนาะอันนี้ไม่แบบว่าไม่เปิดแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายนะครับเนาะก็ให้เราเปิดแล้วกันนะครับถ้านอกเหนือจากนี้นะครับเนาะก็ให้เราตั้งตามใจได้เลยนะครับเนาะฟังพี่ให้ดีๆนะครับเนาะว่าพี่จะตั้งแค่นี้นะครับเนาะแต่ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับสามารถตั้งได้ตามใจเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็คือไม่ต้องถามเพิ่มนะครับถ้านอกเหนือจากนี้สามารถตั้งได้ตามใจนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากตั้งแล้วกันนะครับทุกคนมาดูที่ขนาดของปุ่มกันบ้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าสำหรับขนาดของปุ่มนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นจุดใจกลางที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยนะครับก็คือมือถือหน้าจอเล็กๆนะครับตั้งอยู่ที่ 49 นะครับมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันหรือว่าทุกคนเล่นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ 59 ได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสามารถตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับรับประกันว่าออกมาดีแน่นอนนะครับส่วนคนไหนนะครับที่แบบว่าเล่นใน iPad หรือว่าในคอมนะครับเนาะก็ให้ตั้งอยู่ที่ 69 ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตั้งได้เลยนะครับเนาะสำหรับ 69 นะครับเนาะหรือว่า 59 49 นะครับก็ลองเลือกตั้งดูได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับก็คือสามารถนะครับเนาะตั้งในส่วนของปุ่มได้นะครับเนาะตำแหน่งการวางปุ่มนะครับ ทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าตั้งนะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสามารถตั้งได้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ขีดลูกศรไว้ให้อยู่นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนาะก็คือกราฟิกแล้วกันนะครับมือถือคนไหนไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นนะครับมือถือคนไหนกลางๆเล่นบ้างกระตุกบ้างนะครับตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับเนาะส่วนมือถือคนไหนแรงๆนะครับเนาะก็ตั้งเป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับปิดแค่เงานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและจะเล่นสนุกมากๆเลยนะครับเนาะก็ต้องตั้งให้เหมาะสมนะครับเนาะถ้าพูดถึงเรื่อง DPI นะครับตั้งค่าของพี่ก็คือสามารถตั้ง DPI ก็ได้และไม่ตั้ง DPI ก็ได้นะครับเนาะส่วนถ้าคนไหนอยากตั้ง DPI นะครับก็ให้ตั้งตามนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่ขึ้นให้แล้วในตอนนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับตั้งค่านะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับตั้งค่าดีๆนะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับเนาะว่าตั้งค่าแต่ละนะครับก็คือตั้งใจทำมากๆเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันคนละ1ไลค์1แชร์ละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย